เวย์โปรตีนคุณภาพสูง และกำลังเป็นที่นิยมในหมู่ผู้ออกกำลังกาย โปรแม็ก โปรแม็กมีอยู่ด้วยกัน สอง สูตร ได้แก่ โปรแม็กบู สูตร หนึ่ง ฉลากสีน้ำเงิน เวย์โปรตีนเข้มข้นมีโปรตีนสูงถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ โปรแม็กเรดสูตร สอง ฉลากสีแดง เวย์โปรตีนไอโซเลตคุณภาพสูงที่สุด ดูดซึมได้ดีที่สุด และมีกรดอะมิโนที่จำเป็นสูงสุด มีปริมาณโปรตีนสูงถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เหมาะแก่การเพิ่มมวลกล้ามเนื้อ ช่วยเร่งการฟื้นตัวของกล้ามเนื้อที่ได้รับการบาดเจ็บ ช่วยลดน้ำหนัก ลดไขมัน และเสริมภูมิคุ้มกันของร่างกาย โปรรักโลก หนึ่ง กระป๋อง สอง ถุงฟอยล์ ฉลากน้ำเงินจากราคาปกติ สองพันหกร้อยเจ็ดสิบ บาท ลดเหลือ หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบ บาท และฉลากแดงปกติ สองพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ บาท ลดเหลือ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ บาท สามารถซื้อได้ตามร้านขายยา ร้านค้าสุขภาพในโรงพยาบาลชั้นนำ หรือสั่งออนไลน์ได้ที่ Lazada Shopee หรือจะสั่งพร้อมขอคำแนะนำทางด้านโภชนาการได้ที่ศูนย์โภชนะโปรเวล ดับเบิลยู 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 ดอท โปรเวลนิวทริชั่น ดอท คอม ไลน์ ซี วี แอล เก้าห้าเก้าสี่ หรือโทร ศูนย์แปดห้า ศูนย์ห้าเก้า เจ็ดสี่เจ็ดแปด ครับ เราไปฟังเสียงจากผู้ใช้งานบางส่วนกันครับ
ครับก็ก่อนหน้านี้ก็เล่นฟิตเนสอยู่ที่ที่ประจำที่หนึ่งตอนนั้นก็คือพี่ติยังไม่มา
อืม อ่า ครับ
ครับแล้วผมก็อยากจะหาเวย์โปรตีนมามารับทานเพื่อที่จะเสริมสร้างกล้ามเนื้อ
อืม
ก็คือคนที่เคยรู้จักกันที่ฟิตเนสเนี่ยเขาก็แนะนำให้ผมรู้จักโปรแม็ก ซึ่งโปรแม็กเนี่ยก็ผมก็กินสูตรตัวแดงมาตลอด
อืม
เพราะว่ามีเป็นเวย์โปรตีน isolate แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งประกอบไปด้วยโปรตีนเนี่ยสูงถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ก็ชอบมากแล้วก็กินมาตลอดแล้วช่วงที่พี่ตีเข้ามาเนี่ยผมก็เข้ามาใหม่ผมก็เลยแนะนำพี่ตีให้รู้จักโปรแม็ก
อ่าครับแต่ผมออกตัวก่อนนะครับว่าคือผมเนี่ยเป็นผู้เริ่มเล่นเพราะว่าเนฟตอนนี้คือพุงเริ่มลงแล้วก็เลยอยากมาเล่นบ้างแล้วก็น้องปอนเนี่ยคือเขาแนะนำมาว่าเอ่อโปรแม็กเนี่ยคือเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีโปรตีนถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวซึ่ง ผมลองทานแล้วตอนแรกกลัวเหมือนจะเป็นเหมือนเวย์เจ้าอื่นที่แบบกินแล้วรู้สึกว่าเอ่อรสชาติไม่ค่อยได้เท่าไหร่ แต่ว่าอันนี้บอกเลยครับว่าลื่นคอแล้วกินง่ายมากแล้วเวลาการที่เราเล่นกีฬาหรืออะไรอย่างเงี้ยกล้ามเนื้อที่เราฉีกขาดหลังจากการยกเวทหรืออะไรเงี้ยครับตัวนี้ผมบอกได้เลยว่ามันฟื้นฟูได้ดี ได้เร็วพอสมควรแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ผมรู้สึกแตกต่างการเล่นกีฬาหรือการออกกำลังกายเนี่ยมันสามารถทำให้เราออกกำลังกายได้นานขึ้นการหายใจหรือระบบหายใจอะไรเงี้ยมันจะดีมากขึ้นผมขอบคุณคุณปอนมากครับที่แนะนำโปรแม็กดีๆให้กับผมขอบคุณครับ
ครับผม ขอบคุณครับ
โปรรักโลก หนึ่ง กระป๋อง สอง ถุงฟอยล์ ฉลากน้ำเงินจากปกติ สอ องพันหกร้อยเจ็ดสิบ บาท ลดเหลือ หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบ บาท และฉลากแดง สองพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ บาท ลดเหลือ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ บาท สามารถซื้อได้ตามร้านขายยา ร้านค้าสุขภาพในโรงพยาบาลชั้นนำ หรือสั่งออนไลน์ได้ที่ Lazada Shopee หรือจะสั่งพร้อมขอคำแนะนำทางด้านโภชนาการได้ที่ศูนย์โภชนะโปรเวล ดับเบิลยู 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 ดอท โปรเวลนิวทริชั่น ดอท คอม ไลน์ ซี วี แอล เก้าห้าเก้าสี่ หรือโทร ศูนย์แปดห้า ศูนย์ห้าเก้า เจ็ดสี่เจ็ดแปด ครับ